มาพร้อม
ยังไม่ได้ตัดผมเลยอ่ะ
เอ๊ะ เท่าไหร่อ่ะลืมดูความคม
พี่เดียวเขาแจกอะไรครับพี่ตัด ฮะ
สบู่
สบู่
กับไอ้นี่กับถุงเท้า
โอ้โห
ห้องอะไรอยู่เท้าไม่ใส่
อะไรที่ว่าถุงเท้าจากสอหรือเปล่า
น่าจะ
ของฟรี
เมื่อวานกลับ4 ทุ่มแล้วอ่ะ6 โมงถึง4 ทุ่ม ตาย
สวัสดีครับ
ไม่ตายไม่ตาย อ๋ออ๋อที่ ยังไม่ได้ไปโรงงานเลย ไม่ได้ไปอัปเดตเดี๋ยวก็ไปอัปเดต
อะไรอ่ะ อะไร
ที่แกชอบเข้าตรงนั้นที่เข้าประตูหน้ามัน
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ามันกี่โมงนะแต่มันเป็นรถโง่ เป็นรถป้าย ไม่ใช่ป้ายกระจกไม่ใช่ป้ายโล่อะไรนะ แล้วไม่รถกระจก มันก็ไม่เปิด เข้าใจไหมเอาไม่เปิดมันก็ไม่ผิด
ก็จริง
มึงต้องรถกระจกเพราะมึงไม่ใช่มึงต้อง
ใช่
อย่าลืมว่าตัวเองอ่ะ
ขนาดเราเองเราก็
ใช่เราต้องรถกระจกแล้วถ้าเป็นคนนอกอ่ะหรือรถนอกมันต้องแลกบัตรใช่ไหม
เออ
ไม่รถกระจกแล้วนางก็รถกระจกแล้วนางก็ลงมา คนละคนก็บอกไม่ได้ ถ้าเป็นรถนอกมันต้องรถกระจก
เออ
แล้วมันนั่นแหละที่เขาใส่หมวก ใส่หมวกเหล็ก ก็จะบอก
โดนเพราะว่าโดน
ใช่ ก็มันดูหมดเลย ทุกคนต้องใส่หมวกต้องรู้ว่าต้องใส่หมวก และเนี่ย
ไอเนี่ย
มาทักษิณหาน้ำค้าง
ไอเด็ก
ทักษิณ
น่าจะไม่ใช่บาส
ไอคนนั้น
บาส
มี
มันน่าจะ
อีกคนหนึ่งก็
แต่
จะลงมา
แต่บาสน่าจะส่ง แต่
อืม แต่พูดถึงเรื่องไม่ได้อยู่เลย
แต่ไม่
ใช่ใช่แล้วสนามก็ไม่ค่อยจะมา
ใส่ถุงมืออะไร ใช่
หัวร้อนไม่ค่อยจะอยู่สงสารพี่อะไรนะพี่อะไรที่อยู่ที่ ลอง
ทำไม ถามท่านดีนะตำรวจงั้นมันสาวพี่เลี้ยง ถ้าพี่เลี้ยงเนี่ยทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้ยินไหม ถอดมือออก ไม่ต่ำ มันน่ากลัวจังเลย
โอ้โห ร้ายกาจอ่ะ ความ เฮ้ย
เล่นไปอ่ะ
ฮะ
เล่นไปอ่ะ
ยังไม่น็อกเลย เนี่ยเดี๋ยวต่อไปเราก็ลงไปน็อกเลย สี่คนพอดี เขาน็อกกันสี่คนเมื่อกี้แล้วต่อไปเราก็น็อกสี่คน
มีพลาสเตอร์
ในรถบ้านในรถที่มีกัน พอเปิดไปปุ๊บใช่ไหม มันอยู่ที่ เกียร์ หมู่บ้านมันมีรถ มันเห็นรถ อยู่
เกียร์
อยู่หน้าเกียร์ ว่าพี่ก็โดนเนี่ย
ดูประมาณนั้นไม่รู้
แต่พี่ชอบเอาไปอะไร เท่าไหร่แล้ว
เฮ้ยสี่เท่าเลยเหรอ
14 เท่าค่ะ
โดน ลูกพังแล้ว ลูกไม่ทน
มาแล้วญี่ปุ่น
อ่า
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ไหน
นี่ไงญี่ปุ่นเนี่ยแหละ
อ๋อยังมา
ทำไมอ้วนอยู่แล้ว
เนี่ยโค้ชได้ของเล่นใหม่มาให้กู
ไม่ได้วันพฤหัสเนี่ย โดนเล่นงานไง เปลี่ยนลูกไหม กูสงสาร
เออ
เปลี่ยนลูกไหม
เปลี่ยนเถอะขอร้อง ลูกพังง่ายจะมา ลูกพังง่าย
ยัง ใช่ครับพี่เดียว
นึกว่าโดนอะไรพี่
ไม่รู้อะไร
เมื่อไหร่คลิปจะมาถึง
โอ้โหสวยว่ะ หยอดหวานหวาน โดเรมอนของพี่เอแน่เลย
ได้ วิกเตอร์
สวย
ไม่มีโดเรมอนใหญ่ด้วยนะ
ใช่นี่ไง อันนี้ก็วิกเตอร์อุลตร้าแมน
ใช่ แกมีอยู่แกไม่ได้มีอยู่
ถูกไงพาเกต เอาเกตกลับมา
พี่เกิด พี่เกิดไม่ได้ว่า
ตุ้ม
อืมเข้าเลยเหรอ
เท่าไหร่นะ
พี่เกิดเข้า
22
ไปเกินตัว น็อกดีกว่าน็อก อ่ะลูกน็อก ลูกน็อกอยู่กับใครอ่ะ
อ้าว ดิ้วต่อ ตุ้ม
เออ
สูสี
เออ